มาดูวันนี้นะคะ วันเสาร์ของน้องนะคะ น้องจะทำอะไรคะวันนี้
ทีรามิสุค่ะ
อ้า
มาจับไว้หน่อย
ว
มาดึงแขนขึ้นให้หน่อยได้ไหม
งานมันยุ่งค่ะทุกคน ไม่มีเวลาดึงแม้แต่แขนนะคะ โอ้โหอันนี้ทำอะไรอยู่คะขั้นตอนนี้
อะไรเหรอคะ
<laughs> ปั่นครีมอยู่นะคะ
ที่หนูชอบกินค่ะ
วิปครีมนะคะอันนี้ ป๊ามาแล้วค่ะ โอ้ <laughs> ด็อกเตอร์มาแล้วค่ะเรามาดูด็อกเตอร์ชิม
อยากกินเลย Schmeckt? Ich will das da. Die zwei. Danke.
โอ้อะไรเลียขนาดนั้นเราออกจาก
อร่อย
ระบบก่อนนะคะ วันเสาร์ค่ะทุกคนอยู่บ้านทำอาหารกันนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ เมนูทีรามิสุนะคะ เมนูโปรดของครอบครัวเรานี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี
ใช่หนูก็ชอบค่ะ
้
กาแฟหนูก็ชอบ
กาแฟก็ชอบนะคะ ใส่ทั้งกาแฟใส่ทั้งบางอย่าง อันนี้ can you put here
ปากเปื้อน
อ๋อโอเค no problem แล้วเราก็จะเอามาชุบน้ำอันนี้นะคะทุกคน ชุบกาแฟนะคะ แล้วก็เอาลงไปในนี้ค่ะ
อร่อย
เคยทำให้ดูคลิปนู้นนะคะ แต่คลิปนู้นมันกระโดดไปกระโดดมาค่ะ
กระโดดไป
ลองมาดูคลิปนี้อีกรอบนะคะ แต่ว่าไม่ต้องทำตามนะคะ เพราะว่าสูตรใครสูตรมัน ทางนี้ไม่เก่งเรื่องให้คนทำตามนะคะ เนี่ยใครไม่ได้เห็นหน้า
คนทำตามได้ค่ะ
มานานแล้วค่ะ หนวดเขาอาจจะเฟิร์มนิดหน่อย
เขาไม่ได้
เพราะไม่ได้โกนค่ะ
โกนหนวดค่ะ
นี่ค่ะ ขนมปังทีรามิสุนะคะอันนี้ ลองไปสิอะไรนะ ขอแอบกินนี่ค่ะ ครีมปั่นแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี
โอ้มา
้
โอ้ย
อันนี้ก็กำลังเรียง เขาจะเป็นคนประณีตประนอมมากเลยนะคะ ได้กินย้อนสามีนี่แหละค่ะ
สามีกินหมดเลย
สามีกินหมดเลย ครัวรกๆ พอใส่ขนมปังชั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่ครีมลงไปค่ะ
รอกิน
เอานั้นไปล้างด้วยนะลูก ไปเอาไปใส่เครื่องล้างเลยนะคะ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาใส่เครื่องให้ ใส่ครีมให้เพียงพอที่คุณชอบนะคะนี่แล้วก็กวาดให้เสมอกันนะคะ ด็อกเตอร์เขาจะพูดไม่ได้นะ ด็อกเตอร์ cannot speak <laughs> <laughs> Nur arbeiten นะคะ
Nur arbeiten.
<laughs>
Ja?
Was denn?
Ja.
Kann nichts erklären.
Aua.
<laughs>
<laughs> ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ มันเป็นสูตรลับ
Noch Kaffee.
Secret of Tiramisu from you นะ
Weiter.
<laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ชุบกาแฟลงไปอีก
ชั้นหนึ่งหรือสองชั้นค่ะ
น้องอย่าไปอยู่ตรงนั้นลูกมันจะโดนแขนลูกมาอยู่ข้างๆฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ชุดอะไรคะวันนี้
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ชุดที่ให้คุณผู้ชมอย่าพึ่งค่ะ ให้เสร็จแล้วหนูได้กินทั้งหมดนี้เลยโอ้ดูปากดิ <laughs> ค่าอะไร ชั้นที่สองค่ะ
จะหมดแล้ว สองชั้นเหรอ
น่าจะ2ชั้นก็พอนะคะ แล้วก็ตู้เย็นของเรานะคะ วันนี้เอาไปตั้งไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างนอกลบ
ทำไม
ดึกๆนี่ลบ4 องศาเลย
ในตู้เย็นไหน
ไม่เอาลูกตู้เย็นไม่เอาตู้เย็นมันเต็มลูก อาหารมาเต็มแล้ว ก็เลยต้องเอาไปไว้นอกบ้าน
แม่หนูชอบอันนั้น
พอทำเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าใครอยู่เมืองไทยเนาะ แต่ที่นี่เราก็จะแช่นอกบ้าน คนนี้เนี่ย ใครมาวันนี้ไหนบอกสิคะ วันนี้ใครมาอยู่กับหนู
พี่เลียค่ะ
แล้วกอดพี่ทั้งวันนะคะ เดี๋ยวก็วิ่งไปกอด เดี๋ยวก็วิ่งไปกอดนะคะ
ยังไม่ได้ชิม สวย สวยอะ
<laughs> เชิญชีทอน
อยากกินอะ ไม่อยากกินอะ ได้กินอันนี้เลย
เดี๋ยว ใจเย็นลูก ถ้าใครกินไม่หมดนะมาจะจัดการเลย ต้องกินให้หมดนะ
กินหมดอยู่แล้วหนูชอบ สีค่ะ
อะไรลูก
สี
สีมาทาแขนอีกเนาะ
เนี่ยหนู ว้าว ต้องรอนะคะ
ค่ะ
ต้องรออยู่
ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วค่ะ
Wir brauchen noch Kakao.
คาเค้
Kakaopulver.
อยากข้าว
า อ่ะ Was?
สวัสดี ค่ะ
Nee, normaler Kakao.
หนูมาเลย
Normaler Kakao. Wo sind wir?
Nicht alles. Ich will auch nur essen. Danke.
Moment, Moment, Moment.
รอก่อนลูก คาเขาก็คือโกโก้นะคะทุกคน
มันดับค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เหรอโกโก้เก่ามากเลยนะคะ
ได้นานแล้วยังไม่ถึงปี
นานมากเป็นเดือนนะคะ
เป็นเดือนยังไม่ถึงปีเลยลูก
แบบถึงปีหน้านานมาแล้วค่ะ
เราจะเสร็จแล้ว Bist du noch?
ไหนไหนไหนตังแก Schon vorbei.
ไหนลองอธิบายเป็นภาษาเยอรมันให้ผู้ชมฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
Das ist ja ein Gefühl, hä?
Ja.
Nein, ich muss alles essen.
Und in der Mitte so viel.
Ja.
ตรงกลางข้างล่างอ่ะใส่อย่างเยอะ <laughs> ข้างบนนิดเดียว Normalerweise oben muss mehr Cream นะทุกคนนะ
Ja.
Ja. Nicht mehr. Nicht mehr.
Da.
Danke.
ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่นี่ต่อนะคะ
Danke. Ja, lecker.
ใส่เป็นโกโก้นะคะ โรยลงไป มีผู้สาวแอบดู
Dann
Wie, man kann naschen und ihr habt mir ja Bescheid gesagt.
นะคะโอ้พี่กับน้องเหมือนกันเลยเดอะเซม กูด
Schmeckt.
ยังไม่ได้อาบน้ำนะ
Ja, machen.
พี่มานอนด้วยค่ะ น้องดีใจมากนะคะ เรามาดูกันนะคะ โอ้
เลียขอบหมดเลยค่ะ แต่ไม่หมดมาก
โอ
Hast du nicht gesagt, die Benji macht Tiramisu?
้
Oder?
Benji will Tiramisu.
Also.
Wir Tiramisu essen.
Ja.
ยำ
Muss der Master dann selber machen.
อร่อยไหม
พี่ก็ชิมค่ะ
จริงเหรอโอ้กล้องมามาโอ้ดูแย่งกันกินแล้ว มันอร่อยมากเลยเหรอเนี่ย
อร่อย
Ja, passt.
Fertig
Da, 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 ta.
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เย็นค่ะ
Lecker.
อ๋อจริงเหรอ นี่ค่ะหน้าตา
Und die Kate das Essen? Habt ihr Alkohol mit rein?
เหนือ
Weil ist Alkohol mit drin.
งั้นหนูก็กินไม่ได้เลย
ใส่แอลกอฮอล์นิดหน่อยกินได้ อันเนี้ยที่หนูกินนี่แหละแอลกอฮอล์ แต่ว่ามันใส่นิดเดียวลูกใส่แค่เป็นกระใสให้มันมีกลิ่น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นข้างนอกกันนะคะ
ก็มีกินนะ
มีกลิ่นนิดหน่อย
ไม่เจอหนูไม่ได้กินอะไรแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
Et voilà, mein Schatz.
อ่ะเคส ถือมาเดี๋ยว
Für wen ist das? Oder warum habt ihr das eingepackt?
เดี๋ยวตู้เย็นไปข้างนอกซะก่อน
Warum habt ihr das eingepackt?
Die Tiramisu?
โอ้ เย็น
Die muss erst mal durchziehen.
เดี๋ยวนี้ขัดทางสิมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ช้อนแล้ว
โอ้ยหนาวมากเลยค่ะข้างนอกหนาวกว่าในตู้เย็นอีกค่ะ ให้ลูกเธอออกไปข้างนอก เสร็จแล้วค่ะ Wie lange ค่ะ เนี่ย
Ist euer neuer Kühlschrank da draußen?
Ja
เลยเนี่ย
นะลูกบอกว่า
Ist das euer neuer Kühlschrank da draußen?
Freilich, ne?
Groß
Das ist ja für unsere Großfamilie.
ตู้เย็นอันใหญ่ข้างนอกนะบอกอันนี้คือตู้เย็นใหญ่นี่คือผักร้านไทยของเปิ้ลนะคะ
Anscheinend schmeckt's gut, hä?
โอ้แย่งกันกินหมดเลย นี่แหละอยู่กันแบบนี้แหละค่ะทุกคน โอ้ไม่ได้เห็นภาพนี้นานแล้วโอ้รักลูกแล้วเหมือนเขากอดกันแล้วยายคนนี้โอ้โอ้ย
Ja, Bobbles.
ไปเก็บของ Aufräumen. Ich sag zu myself เปิ้ลนะคะต้องทำความสะอาดซะหน่อย ให้เขาทำให้กินแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะทุกคน วุ่นกันอยู่แต่ในครัวหากินเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลเก็บของเข้าตู้ก่อนนะคะทุกคน
Habe ich hier schon wieder bei euch?
นี่ค่ะ เครื่อง
Nee, ne?
Das weiß ich nicht.
Glaub nicht.
พอแล้วล่ะลูก
iPad.
อ๋อนี่คนนี้ยังกินอยู่ไม่เสร็จกับเปิ้ลต้องเอามาล้างแล้ว
งั้นหนูล้างมือก่อนนะ
ค่ะล้างมือเลยค่ะ บ้านต้องใหญ่กว่านี้แล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
Aber Hanni,
ยะ
WLAN-Passwort.
อ๋อโอเค
Du hast es, ne, glaube ich.
ยะ
อะไรคะ
เดี๋ยวไปเอาวีลานให้พี่ลีก่อน โอเคค่ะ
อะไรนะ
คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อน บ๊ายบายก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเอา WLAN ให้พี่ก่อน
บ๊ายบาย
คือไปเอารหัสนะคะโอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งตามเปิ้ลเข้ามาในห้องนะคะ อย่าเพิ่งตามเปิ้ลเข้ามาในห้อง
Was hast du da? Fritzbox.
Das.
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะถือ ปิดให้มาม่าหน่อย
เห็นยังไง